อีเจวันนี้เจ๊จะมานั่งเรือแล้วก็จะบอกบอกว่าวันนี้ฉันจะไปยึดครองโลก โอเค ตอนนี้เจ๊ ตอนนี้เจ๊อยู่ ที่แผ่นดินใหม่แล้ว สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือเช็คภารกิจก่อนนะจ๊ะ อืม ตอนแรกเนี่ย เจ๊เนี่ยจะต้องสร้างบาแรกให้พวกทหารเข้าไปนอนก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ต้องสร้าง control room ตามด้วย จัดการไอ้เจ้าพวก สายลับที่เสือกที่เข้ามาแถวนี้ด้วยนะจ๊ะ อืม โอเคนะ ก่อนอื่นเจ๊น่ะจะต้องสร้าง อะไรสักก่อน ไม่งั้นอาเจ๊จะไม่สบายใจ ดังนั้นสิ่งแรกที่อาเจ๊จะทำก็คือ ทางเดิน ไม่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  ต้องทำแบบนี้ ทำให้มันซับซ้อนหน่อย ไม่งั้นพวกสายลับจะเดินสบายสบาย อาเจไม่ชอบ เอาละ ได้ตามประสงค์แล้วนะจ๊ะ construct เลย หมุนอาเจ ตอนนี้มี capacity แค่ห้า เพราะว่าอาเจสร้างล็อกเกอร์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาเจก็ทำได้แค่รอ ทำงานได้นะเจ้าพวกลูกสมุนอาฮิอาฮิอาฮิ
Way ahead of you, darling.
อะพวกสายลับมาแล้ว ต้องรีบหน่อย รีบหน่อยนะคะเจ้าพวกลูกสมุน ไม่งั้นอาเจ๊ตายเงี้ยแกเลย
That's right, baby.
สมุนคุณเอกของฉัน รอก่อนนะ สร้างให้เรียบร้อย โอเค เยี่ยมมากเจ้าลูกสมุน เจ๊ขอลี้ภัยก่อน นะ
Way ahead of you. Hmm.
โอเค เจ๊พอสเกมก่อน ตามด้วย สร้าง วัตถุ หนึ่งสอง ตามด้วยล็อกเกอร์ หมุนหน่อย หนึ่ง ลืมไป เกมมันเก่าเนาะ เจ๊เลยต้องสร้างอะไรที่มันใหม่ๆ ตามด้วยบัง bunk bed ไว้สำหรับนอน สำหรับเจ้าลูกสมุนตัวโปรด หนึ่ง สอง สาม สเต็ป อืม ถึงเจ๊คิดว่าเจ๊มันน่าจะอึดอัด แต่ว่าเจ๊ก็ไม่มีทางเลือกนะ งบเราไม่ค่อยจะมี เดี๋ยวค่อยปล้นกันทีหลังเนาะ โจ๊ะ แล้วนี่ก็ย้ายหน่อย ยับ ตามด้วยวัตถุอย่างล็อกเกอร์ อาเจ๊ไม่ชอบเลยไอ้พวกสายลับพวกเนี้ย ฆ่ามัน โอเค เออ เริ่มอีกสองห้องที่เหลือได้ เยี่ยมมากย้าย object เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ลบห้องนี้ทิ้งซะ
I've got my heart set on this.
เอาละ ตอนนี้อาเจก็พร้อมไปส่วนหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ทำให้ดีๆล่ะเจ้าพวกลูกสมุนของข้าอะฮะอะฮะอะฮะ ตอนนี้อาเจ อยู่นี่แล้วนะ
What have we here?
แล้วก็ทำได้ดีมากบาราคูด้า ทำงานเข้าไปเจอพวกลูกสมุนอาเจดูอยู่นะจ๊ะ ไม่ตายลูกสมุนโดน damage โอเค ตอนนี้อาเจน่ะอยากจะได้ที่แขวนศพก่อนเนาะ แต่ว่าสเปซน้อยจังเลย แต่ก็ขยายไม่ได้แล้วอาเจเซ็งเซ็ง ได้แค่นี้แหละ โอเค ตายแล้วพลังงานจะหมด ตายแล้วพลังงานจะหมด อาเจก็ต้องสร้างลง ปั่นไฟซะแล้ว แต่ว่านะ อาเจน่ะ จะเปลืองอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ อาเจอะจนจน สร้างตรงนี้ และก็ คอริดอร์ อืม เอาไป จัดไปซะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน ปุ๊บ โอเค ตอนนี้เช็ค World Domination ตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลอะไรมาก เพราะว่าตอนนี้ภารกิจชุดใหม่มาแล้ว ต่อไปก็คือ เหลือแค่ มีคนมาพักผ่อนที่อยู่บนเกาะนี้แล้ว ตอนนี้เราอย่าเพิ่งส่งคนแค่น่ะ อยากสร้างกรงขังใจจะขาดแล้วนะ แล้วก็ห้องเนี้ย แล้วก็ห้องเนี้ยช่วยรีบจัดการลบทิ้งด้วยล่ะ เพราะว่าฉันไม่อยากจะให้ใครมาขโมยเงิน ใน คลังแสงของฉันนะจ๊ะ ขอบคุณมาก แบบนี้แหละเจโอเค ไม่เปลืองพื้นที่ด้วย โอเคกรงขังมาแล้วใช่ไหม คำสั่งใหม่ จับมัน อ่ามาแล้วมาแล้ว นักจับ คุณเมย์กำลังวิ่งอุยแต่ไว้กรีดอยู่ ตุบตับ คว่ำแล้ว เอาเข้ากรงซะ ค่ะ ตอนนี้ต่อไป Task complete แล้ว ภารกิจต่อไปหลังจากมาก็คือ เราจะต้องทำการสอบสวนเจ้าหล่อนแล้วเราจะได้อาชีพใหม่ขึ้นมา โอเค อ่ะ เก้าอี้สอบสวน เอาล่ะ เก้าอี้สอบสวนกันเลยจะมาแล้วนะ สอบสวนไป ตีชิงจังฉับ ป้ง สืบซับความรู้วิชาเจ้าพวกเรือสมุน เรียบร้อย